มันมีเท่านี้ก็กินเท่านี้ไม่มีไม่กินไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วสู้ใหม่ต้องสู้กับความเป็นจริง ทำไมทำก็อดตายถ้ามันไม่ไหวก็ต้องทนสักวันครอบครัวต้องสบายจะเหนื่อยแค่ไหนจะหนักแค่ไหนจนมันไม่ไหวก็ต้องสู้น้ำตามันไหลจนแทบไม่ไหวจะท้อแค่ไหนก็ไม่อู้ท่องคำว่าไหวค่าแรงก็น้อยปาดเหงื่อที่ไหลแล้วก็สู้ครอบครัวของฉันต้องอยู่สบายรีบลงมือทำไม่ต้องพูดมันมีเท่านี้ก็กินเท่านี้ไม่มีไม่กินไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วสู้ใหม่ต้องสู้กับความเป็นจริง ทำไมทำก็อดตายถ้ามันไม่ไหวก็ต้องทนสักวันครอบครัวต้องสบายจะเหนื่อยแค่ไหนจะหนักแค่ไหนจนมันไม่ไหวก็ต้องสู้